สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนในการแยกเหรียญทอ1กับทอ2ปูแหวนนะครับ อันดับแรกนะครับเหรียญ2รุ่นนี้สร้างในปีเดียวกัน คือปี 2513 ครับนะครับนะมีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ มีแค่ 2 เนื้อเท่านั้นนะครับ โดยนะครับวิธีแยกเหรียญทอ1กับทอ2แยกยังไงครับ ให้ทุกท่านนะครับพลิกมาด้านหลังเหรียญครับนะครับนะถ้าเป็นเหรียญทอ1หลังยันนะครับ จะเป็นลักษณะในแนวนอนครับ แนวนอนนะจำให้แม่นนะครับเหรียญทอ1นะสร้างปีเดียวกันนะปี 13 ส่วนถ้าเป็นทอ2เหรียญจะเป็นลักษณะในแนวตั้งครับเห็นไหมครับ ลักษณะเป็นแนวตั้งเลยนะนี่ครับแนวนอนทอ1ตั้งทอ2จำง่ายๆครับนะต่อมาครับวิธีในการดูเหรียญนะครับอันดับแรกครับเหรียญทอ1นะครับนะเวลาเราสังเกตพระนะครับนะมันจะมีนะครับนะลักษณะเหมือนติ่งคมๆครับตรงบริเวณซอกแก้มนี้ครับนี่ครับตรงลักษณะรอบนี้ก็จะเป็นนะครับเม็ดไข่ปลาครับนะครับขึ้นคมชัดมากๆครับนี่ครับนะครับเม็ดไข่ปลาเรียงชัดมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆนะครับ วิ่งออกไปนะครับ คมๆเหมือนกันนะครับนะ นี่ครับตุ่มเม็ดไข่ปลาวิ่งขึ้นไปนิดๆหนึ่งครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดไข่ปลาวิ่งขึ้นไปครับคมๆนะครับนะ นี่ครับนิดนึงนะครับนะเห็นเม็ดไข่ปลาไหมครับตรงล่างรอเรือ นะครับนะต่อมาครับพลิกด้านหลังนะครับนะก็จะเป็นลักษณะแนวนอนนะครับหูเจาะมีลักษณะรอยปลิ้นขึ้นออกมาครับนะครับนะ นี่ครับรอยปลิ้นออกมานะครับนะจุดสุดท้ายครับจุดนะครับนะจุดที่2ครับจะมีนะครับทั้งบล็อกมีเสี้ยนวิ่งด้านหลังและไม่มีนะครับนะไม่มีก็มีถ้ามีก็นะครับเป็นอีกบล็อกหนึ่งครับนี่ครับบล็อกที่มีเสี้ยนวิ่งด้านหลังพวกนี้จะเป็นนะครับบล็อกเงินนะครับเราจะเห็นเสี้ยนวิ่งตามพื้นนะครับพื้นเหรียญนะครับนะเห็นไหมครับเสี้ยนสายฝนวิ่งคมๆนะครับนะจุดสุดท้ายครับตัวตัดครับนะครับนะจบเลยครับนะเราจะเห็นนะครับช่วงนะครับเวลาเราหยิบหน้าเหรียญขึ้นมาช่วงเวลาบ่ายนาฬิกาครับนะ เราจะเห็นนะครับเป็นตัวตัดเป็นร่องฟันเฟืองเลยครับเห็นไหมเนี่ยจะเป็นร่องเลยนี่นะหยิบหน้าเหรียญมาพลิกซ้ายครับ คุณจะเห็นร่องตัดเป็นฟันเฟืองเลยครับนะ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเห็นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ นี่ครับตัวตัดฟันเฟืองนะครับนะ โบราณนะครับนะตัดครึ่งหนึ่งชี้ครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับเราเห็นไหมครับลักษณะการตัด ตรงนี้ครับนะครับนะ จะเป็นตัดแบบโบราณครับนะครับนะตัดไม่สุดขอบเหรียญนะครับนะครับส่วนทอ2ลักษณะ ด้านหน้านะครับเม็ดไข่ปลาจะคมชัดนะครับรอบๆนี้นะครับนะครับเราสังเกตเม็ดไข่ปลา ตามตัวหนังสือต่างๆพวกนี้ครับ นะครับตัวหนังสือคมชัด เม็ดไข่ปลาพวกนี้ครับคมชัดนะครับนะครับพลิกด้านหลังมาครับ นี่ครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะเหมือนเส้นสายฝนนะครับนะ วิ่งตามพื้นเหรียญคมชัดมากๆครับนี่ครับวิ่งลงมานะครับนะนี่ครับ ครับ นี่ก็เป็นทอ2นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับนะครับ FC ครับนะครับนะ ได้ความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถส่งรูปพระมาประเมินและส่งพระมาถึงปุ๊บผมโอนเงินให้ปั๊บเลยครับ ส่วนพิกัดร้านนะครับ
วิธีเดินทางมาร้านดีสยามพระเครื่อง ขับรถไปตามถนนเส้นรังสิตปทุมธานี มุ่งหน้าเข้าปทุมธานี มองไปด้านซ้ายจะเจอกับตึกเทศบาลนครรังสิต ขับรถต่ออีก 160 เมตร จะเจอร้าน PA Mobile และร้านศึกษาพันธ์ ร้านดีสยามจะอยู่ตรงกลางใกล้ชิดติดปากซอยรังสิตปทุมธานี 21 สามารถขับรถเข้าไปจอดด้านในได้ พื้นที่จอดรถกว้างขวาง